สลายแค้นด้วยแรงรัก ตอนที่สิบสอง เหวินตาเห็นน้ำตาหยดหนึ่งไหลผ่านแก้มของเสวยจีไปอย่างไร้ซุ้มเสียง ตั้งแต่ซีเฉิงอ๋องบัญชาให้นางชิงตำแหน่งอัครมเหสี นางก็เห็นเสวยจีเป็นศัตรูมาตลอด คิดแต่จะหาจุดอ่อนของนาง เล่นงานนางให้ตาย ทว่าณเวลานี้จุดอ่อนก็หาพบแล้ว แต่นางกลับพบว่าที่แท้นางและเสวยจีหาใช่ศัตรูไม่ หากแต่เป็นคนหัวอกเดียวกันต่างหาก ท่านพี่อย่าพูดอีกเลย เหวินตากล่าวเสียงอ่อนโยน เสวยจีหันกลับมายิ้ม พูดเรื่องพวกนี้กับเจ้าแล้วข้าสบายใจขึ้นมากเลย หลายปีมานี้ข้าต้องเก็บความลับนี้ไว้ในใจอย่างทุกข์ทรมาน วันนี้ในที่สุดก็มีคนฟังข้าระบายแล้ว ท่านไม่ควรเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ข้าฟัง ท่านไม่กลัวข้าจะทรยศท่านหรือ นางเตือนอย่างปรารถนาดี เจ้าก็มีจุดอ่อนอยู่ในมือของข้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้าจึงไม่กลัว เสวยจียิ้มส่ายหน้า แต่ข้าไม่ได้เล่าเรื่องของข้ากับเถี่ยอิงให้ท่านฟังเสียหน่อย เจ้าไม่จำเป็นต้องเล่าให้ข้าฟังหรอก เสวยจีปัดปอยผมบนหน้าผากเบาๆ ข้าแค่พูดในสิ่งที่ข้าอยากจะพูด เจ้าก็เล่าแค่สิ่งที่เจ้าอยากจะเล่า เหวินตา ข้าอยากจะคบเพื่อนสักคนด้วยความจริงใจ ไม่ทราบว่าเจ้ายินดีจะเป็นเพื่อนกับข้าหรือไม่ นาง นางพูดจริงหรือเปล่า นางเหงามากก็เลยต้องการเพื่อนจริงๆ หรือว่าเพียงแค่ล่อลวงนาง ให้ความรู้สึกเป็นอริของนาง ตายด้านไปกันแน่ เหวินตาแยกแยะไม่ออก ตะลึงงันอยู่ที่เดิม ในหัวสมองว่างเปล่า เสด็จแม่กลับมาแล้ว ขณะที่กำลังยืนแข็งทื่ออยู่ ทันใดนั้น เสียงอันไร้เดียงสาของเด็กก็ดังขึ้น เหวินตาหันกลับมา ก็พบเด็กน้อยที่น่ารักราวหยกสลัก วิ่งเข้ามากางแขนทั้งสอง แล้วพุ่งเข้าสู่อ้อมอกของเสวยจีอย่างดีอกดีใจ นี่คงจะเป็นองค์ชายน้อยที่เสวยจีให้กำเนิดสินะ ช่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเสียด้วย ใบหน้าเล็กๆที่แลดูคล้ายผลแอปเปิลนั้น เห็นแล้วน่าหมั่นเคี้ยวนัก เมื่อครู่ไปเล่นที่ไหนมาหรือ เสวยจีย่อกายลงมองบุตรชายด้วยความรักอย่างเต็มเปี่ยม ใช้น้ำเสียงอันอ่อนโยนที่สุดในโลกของมารดาผู้เมตตา ถามค่อยๆว่า ร้อนหรือเปล่า จะกินอะไรหรือไม่ เมื่อครู่พี่เสี่ยวหลงพาข้าไปเล่นในอุทยานหลวงมา องค์ชายน้อยชี้ไปที่นางกำนัลนางหนึ่งที่วิ่งตามหลังมาอย่างเร่งรีบ ข้ายังให้พี่เสี่ยวหลงจับลูกนกมาให้ข้าตัวหนึ่งด้วยแน่ ลูกนกหรือ สีหน้าเสวยจีพันแปรเปลี่ยนไป ลูกนกอยู่ที่ไหนกัน พี่เสี่ยวหลงช่วยข้าจับมันไว้ใส่ในกรงแล้ว แขวนไว้ที่ทางเดินตรงซุ้มดอกไม้ องค์ชายน้อยเบิกบานยิ่งนัก นางขบริมฝีปากแล้วเอ่ยกับเขาว่า มา มาคารวะพระสนมหุยเฟยก่อน แล้วค่อยให้นางกำนัลพาเจ้าไปอาบน้ำนะ ถวายพระพรพระสนมหุยเฟย เด็กน้อยคารวะหวนตาอย่างแสนจะว่าง่าย ช่างน่ารักจริง หวนตาเข้าไปลูบหัวเขา ถามคำถามจำพวก อายุกี่ขวบแล้ว เรียนเป็นอย่างไรบ้าง ไปตามมารยาท พร้อมทั้งปลดสร้อยไข่มุกจากคอออกมาให้เป็นของรับขวัญ จากนั้นก็มองนางกำนัลจูงมือเขาก้าวออกจากศาลาแสงอาทิตย์ไป เสี่ยวหลง เจ้ามานี่สิ ข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้า เมื่อบุตรชายออกไปแล้ว สายตาของเสวยจีก็จับจ้องไปที่ใบหน้าของนางกำนัลที่เพิ่งพาบุตรชายออกไปเล่น แล้วกล่าวว่า องค์ชายน้อยเล่นกับนกไม่ได้ เจ้าไม่รู้หรือ ทำไมต้องช่วยเขาจับนกด้วย หม่อมฉันทราบเพคะ ดังนั้นจึงไม่ได้ให้องค์ชายน้อยเข้าไปใกล้มัน เมื่อครู่ก็แอบปล่อยนกไปแล้วด้วยเพคะ หากพรุ่งนี้เช้าองค์ชายน้อยไม่เห็นมัน ก็อาจจะร้องไห้งอแงอยู่พักหนึ่ง หม่อมฉันก็จะโกหกว่านกกระแทกกรงหนีออกไปได้ เช่นนี้ก็เรียบร้อยแล้วเพคะ เสี่ยวหลงตอบอย่างยิ้มแย้ม นับว่าเจ้าหัวไว เสวยจีถอนหายใจเฮือกใหญ่ อะไรกัน ทำไมองค์ชายน้อยถึงเล่นกับนกไม่ได้เล่า วันตาถามอย่างสงสัย เพราะหากเขาสูดเอาขนนกเข้าไป ก็จะหายใจติดขัด หรืออาจถึงขั้นหายใจไม่ออกตายได้ นางอธิบายช้าๆ ข้าไม่อนุญาตให้ในวังเลี้ยงพวกนกแก้ว นกเดินดง และนกต่างๆ ก็พอจะรู้ว่าข้ากลัวนกพวกนั้นมากแค่ไหน ทำไมถึงเป็นโรคนี้ได้เล่าท่านพี่ ควรจะเรียกหมอหลวงมาถวายการรักษาจะดีกว่า หวนตาขมวดคิ้ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก นี่เป็นกรรมพันธุ์ เด็กคนนี้เหมือนพ่อ นิ่งไปชั่วขณะ เสวยจีก็เปลี่ยนเป็นน้ำเสียงสบายๆ เอาเป็นว่าหากไม่ต้องเข้าใกล้นกก็จะไม่เป็นไร น้องข้าไม่ต้องกังวลไปหรอก เสวยจีหันกายไปดูนางกำนัลที่ยืนอยู่ด้านข้าง นางโบกมือแล้วกล่าวว่า เสี่ยวหลง เจ้าไปปรนนิบัติองค์ชายน้อยเถอะ ไม่ต้องอยู่ตรงนี้หรอก เออ เสี่ยวหลงคล้ายกับยังมีเรื่องจะรายงาน ทำท่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็หยุดไว้ ทำไมหรือเสวยจีรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เมื่อครู่หม่อมฉันอยู่ในอุทยานหลวง ได้ยินเรื่องบางอย่าง มีอะไรก็รีบว่ามา รอตอนเย็นให้พระสนมทรงมีเวลา แล้วหม่อมฉันค่อยรายงานดีกว่าเพคะ นางแอบเหลือบมองไปทางเหวินตา เหวินตาประหลาดใจเล็กน้อย วันนี้เราได้ผูกสัมพันธ์เป็นพี่น้องกับพระสนมหุยเฟยแล้ว เสวยจีกล่าวอย่างเข้าใจ มีอะไรก็พูดออกมาต่อหน้าได้ ไม่ต้องปิดบัง ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันก็จะทูลตามตรงนะเพคะ เสี่ยวหลง เดิมทีก็คิดจะอวดแทนเจ้านายของตน แสดงบารมีใส่เหวินตาอยู่แล้ว ยามนี้จึงเอ่ยปากได้อย่างไม่ต้องกลัวสิ่งใด เมื่อครู่ตอนเดินผ่านอุทยานหลวง ได้ยินกงกงผู้ดูแลบอกว่า ฝ่าบาทจะอาศัยโอกาสที่พระราชชนนีทรงจัดงานชมดอกไม้ ประกาศเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง เรื่องใหญ่หรือ ผู้เจ้าเหล่านางกำนัลและขันทีจะสร้างเรื่องอะไรเหลวไหลอีกกระมัง หากมีเรื่องใหญ่จริง ฝ่าบาทจะทรงให้พวกเจ้าได้รู้ก่อนหรือ เสวยจีไม่เห็นด้วย จริงนะเพคะพระสนม พวกเขาพูดว่า คืนนี้ฝ่าบาทจะทรงประกาศแต่งตั้งพระสนมเป็นอัครมเหสีกันทั้งนั้น เหวินตาอดตระหนกไม่ได้ ตาทั้งสองเบิกกว้าง เหลวไหล เสวยจีตวาดตำหนิในทันใด ข้าไม่มีคุณสมบัติพอ จะได้รับการแต่งตั้งเป็นอัครมเหสีได้อย่างไรกัน อย่าลืมสิ เหนือข้ายังมีพระสนมกุ้ยเฟยอยู่อีกนะ หากพวกเจ้ายังพูดเหลวไหลอีก ระวังจะถูกตบปาก พระสนม หม่อมฉันไม่ได้โกหก เสี่ยวหลงสีหน้าแตกตื่นขึ้นมาทันที ยังไม่รีบไปก่อนที่เราจะอารมณ์เสียอีก นางสะบัดแขนเสื้อไล่นางกำนัล เพคะ นางกำนัลตกใจจนหน้าถอดสี รีบจากไปทันที ไม่กล้าพูดอะไรอีกเลย เมื่อรอบกายไม่มีคน เสวยจีก็กล่าวกับเหวินตา น้องข้า นางกำนัลข้าพูดจาเหลวไหล เจ้าอย่าได้ถือสาเลยนะ นั่นอาจไม่ใช่เป็นเรื่องเหลวไหล เหวินตาขยับมุมปากเล็กน้อย ได้ยินว่ากุ้ยเฟยไม่ได้รับการโปรดปรานมานานแล้ว โอรสของนางก็ไม่เอาไหน ตำแหน่งอัครมเหสีจะช้าหรือเร็วก็ต้องตกเป็นของท่านพี่ ต่อให้ไม่มีกุ้ยเฟยก็ยังมีเจ้านี่ ข้าหรือ เหวินตายักไหล่ ชื่อเสียงข้าเสียไปนานแล้ว เหล่าขุนนางใหญ่ในราชสำนักต่างเรียกข้าว่านางปีศาจ หากฝ่าบาทคิดจะแต่งตั้งข้า พวกเขาคงเป็นพวกแรกที่ไม่เห็นด้วย แต่ข้ากลับอยากให้เจ้าได้ตำแหน่งอัครมเหสี เสวยจีเหลือบตาขึ้นมองนาง ท่านพี่พูดเล่นอยู่กระมัง เจ้ามองตาข้าก็จะรู้ว่าข้าไม่ได้พูดเล่น ในแววตานางเปี่ยมไปด้วยความจริงใจ จริงนะ ข้าไม่นึกอยากได้ตำแหน่งอัครมเหสีอะไรหรอก เพราะความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าก็คือไปจากวังหลวง หาที่สงบเงียบ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับพี่หลิว ข้าดูออกว่าเจ้าให้ความสำคัญกับตำแหน่งอัครมเหสีไม่น้อย เสวยจีมองตาเหวินตา แม้จะจริงใจแต่ก็หลักแหลม ประหนึ่งว่าเพียงแค่มองก็สามารถอ่านอีกฝ่ายได้ทะลุปรุโปร่ง เหวินตาอดสั่นสะท้านไม่ได้ ท่านพี่ ท่านทำใจไปจากวังหลวงไม่ได้หรอก นางหัวเราะเพื่อแก้ไขบรรยากาศอันน่าอึดอัดนี้ ต่อให้ท่านรักหลิวยี่อย่างลึกซึ้งก็เป็นไปไม่ได้ เพราะท่านยังคงต้องคำนึงถึงอนาคตขององค์ชายน้อย องค์ชายน้อย สามพยางค์นี้ราวกับเป็นบาดแผลอันสาหัสสากรรจ์ของเสวยจี ทำให้ใบหน้าที่สงบนิ่งของนาง พลันเกิดความกัดกลุ่มขึ้นมาในทันใด โบราณว่าในถ้ำมีลม ใช่จะไร้สาเหตุ คำนินทาของเหล่าขันทีและนางกำนัลใช่ว่าจะไม่จริง หากเป็นจริง ถ้าเช่นนั้นเสวยจีก็จะได้เป็นอัครมเหสีในคืนนี้ หากเสวยจีได้รับการแต่งตั้งจริง เหวินตารู้ว่าตนเองอยู่ในวังก็ไม่มีอนาคตอีกต่อไปแล้ว นางจากเป่ยเหลียงมาแต่งงานถึงที่นี่ หาใช่เพียงเพื่อมาเป็นพระสนมที่ได้รับการโปรดปรานไม่ นางต้องการตำแหน่งที่มั่นคง เพื่อจะได้บรรลุภารกิจที่จักรพรรดิเป่ยเหลียงทรงมอบหมายให้ และตำแหน่งอัครมเหสีก็คือหนทางเดียวที่จะทำให้นางบรรลุภารกิจได้ เดิมทีนางคิดว่ายังพอมีเวลาอีกระยะหนึ่ง เพื่อวางแผนเรื่องแต่งตั้งอัครมเหสี ไม่นึกว่าจักรพรรดิหนานโจวจะทรงตัดสินพระทัยได้เร็วถึงเพียงนี้ เร็วจนนางรับมือไม่ทัน อะไรทำให้ทรงรีบร้อนถึงเพียงนี้ ตำแหน่งอัครมเหสีว่างมานาน เหตุใดจู่ๆพระองค์จะทรงแต่งตั้งอัครมเหสีนะ เหวินตาออกจากตำหนักตะวันตก เดินไปตามทางในสวนดอกไม้เพียงลำพัง คิ้วขมวดแน่น คิดหาหนทางไม่ออก ทางเดินลดเลี้ยว มองไปไม่เห็นที่สิ้นสุด นางรู้สึกว่าทางเดินสายนี้เปรียบเสมือนกับชะตาชีวิตของนางในตอนนี้ คดเคี้ยวไม่รู้ทิศทาง ทำให้นางเหมือนอยู่ในหมอกหนา ทุกอย่างช่างเคว้งคว้างไปหมด จู่ๆนางก็รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ยืนอยู่เพียงลำพัง ไม่มีอะไรช่วยประคับประคอง นางนั่งลงบนหินจำลอง เมื่อมองอุทยานหลวงยามอาทิตย์อัสดง คืนชมดอกไม้ของพระราชชนนีกำลังจะเริ่มขึ้น หลังจากอาทิตย์ตกดิน อีกเพียงสองชั่วยาม ก็จะประกาศข่าวการแต่งตั้งอัครมเหสีแล้ว ฮ่า สองชั่วยาม จะให้นางเตรียมการอะไรเพื่อชิงตำแหน่งได้เล่า นางรู้สึกว่าตนเองเหมือนมดตัวเล็กๆ แต่ก็มีคนพยายามจะทำให้เป็นพยัคฆ์อันแข็งแกร่ง มอบหมายภารกิจที่ไม่มีทางทำสำเร็จได้มาให้นาง นางอยากจะไปให้พ้นจากที่นี่เสียจริง กลับไปที่ริมสระบัว กลับไปอยู่บ้านหลังน้อยที่เถี่ยอิงสร้างให้ ละทิ้งเรื่องวุ่นวายสับสนและน่ากลัดกลุ้มทั้งหมดนี้ไว้เบื้องหลัง ช่างน่าโมโหนัก ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคนดังมาจากที่ห่างออกไปไม่ไกล หวนตาสะดุ้งมองไปตามเสียง เห็นนางกำนัลสองสามคนกำลังเดินมาทางนาง หญิงรูปโฉมงดงามที่เดินนำหน้า สวมชุดระบำที่ทำจากขนนก กำลังเบ้ปากโวยวาย เสียงเมื่อครู่ก็มาจากนาง ท่านพี่ ท่านก็ทนหน่อยเถอะ ใครใช้ให้หลิวยี่นั่นเป็นคนโปรดของพระราชชนนีกันเล่า นางกำนัลที่เดินมาด้วยกันต่างก็ช่วยกันพูดปลอบ คืนนี้บทเพลงที่เขาจะต้องบรรเลงในงานชมดอกไม้ก็คือ เสื้อขนนกสีรุ้ง ข้าอุตส่าห์หวังดีหาชุดขนนกมาร่วมระบำกับเขา ใครจะไปรู้ว่าเขาจะไม่พอใจ นางโวยวายอย่างเกรี้ยวกราด ท่านพี่ หลิวยี่เขาเป็นโรคหอบ หากสูดขนนกเข้าไป อาการก็จะกำเริบ หรือท่านไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาเป็นคนที่พระราชชนนีทรงโปรดปราน โรคเล็กน้อยแค่นี้ เกรงว่าจะรักษาหายไปตั้งนานแล้วกระมัง โรคนี้เป็นมาแต่กำเนิด ได้ยินมาว่าเหล่าหมอหลวงก็หมดหนทางรักษาเยียวยา ได้แต่บอกให้เขาอยู่ห่างขนนกเอาไว้ พระราชชนนีทรงมีรับสั่งไม่ให้เลี้ยงนกในตำหนักหยงโซ่ ก็เพื่อเขา โรคของเขาน่ากลัวจะรุนแรงมิใช่น้อย อย่างนั้นหรือ นางดับไฟโกรธลงได้เล็กน้อย ท่านพี่ ท่านก็เปลี่ยนชุดระบำสักชุดเถอะ จะได้ไม่ทำให้โรคเก่าของหลิวยี่กำเริบ เดี๋ยวพระราชชนนีจะทรงตำหนิท่านได้ ว้าย ท่านพระสนมหุยเฟย เหล่านางกำนัลพบหวนตาที่นั่งอยู่บนเขาหินจำลองโดยบังเอิญ จึงร้องอย่างตกใจ รีบคุกเข่าถวายบังคมอย่างร้อนรน พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ หวนตาลุกขึ้นยิ้มละไม กำลังคุยอะไรกันอยู่หรือ ทูลพระสนม นางกำนัลคนที่สวมชุดระบำขนนกตอบ คืนนี้หม่อมฉันโชคดี มีโอกาสได้แสดงระบำในงานเลี้ยงชมดอกไม้ของพระราชชนนี ไม่นึกว่าจะเกิดเรื่องไม่คาดฝัน หืม เรื่องไม่คาดฝันอะไรหรือ อาจารย์หลิวในวังของพระราชชนนีก็คือคนที่จะบรรเลงประกอบตอนหม่อมฉันแสดงระบำ แต่เพราะเขามีโรคประจำตัว จึงสั่งให้หม่อมฉันเปลี่ยนชุดระบำที่บ่าวเตรียมไว้อย่างกระทันหันเพคะ อาจารย์หลิวคนนี้เราก็เคยเห็นหน้า เขาดูไม่เหมือนคนพาลนะ หากไม่มีสาเหตุ จู่ๆเขาจะให้เปลี่ยนชุดระบำทำไมกัน หวนตาเลิกคิ้วขึ้น เพราะว่าชุดระบำของหม่อมฉันชุดนี้ใช้ขนนกประดับ อาจารย์หลิวกลัวว่าขณะร่ายรำขนนกจะปลิวออกมา หากเขาหายใจเข้าไป จะสำลักและหายใจไม่ออกเพคะ สำลัก หายใจไม่ออก หวนตาเกิดความคิดวาบเข้ามาในสมอง ความคิดที่น่ากลัวอย่างหนึ่งผ่านมาและผ่านไป บุตรชายของซุเอจีก็ป่วยเป็นโรคคล้ายๆกันนี้ แล้วซุเอจีกับหลิวยี่ก็ยังเป็นคู่รักกันมาหลายปี หรือว่าบุตรชายของซุเอจีกับหลิวยี่จะเป็นพ่อลูกกัน ไม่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  การทำให้สายโลหิตของฝ่าบาทต้องแปดเปื้อน มีโทษถึงขั้นประหาร นางจะเดาส่งเดชไม่ได้ ทว่านี่มันก็บังเอิญไปหน่อยกระมัง หากว่าสิ่งที่นางเดาเป็นความจริงแล้วก็ เช่นนั้นแล้ว นางสะบัดศีรษะ ในสมองประหนึ่งมีแมลงเม่านับพันนับหมื่น บินว่อนอยู่ รบกวนจนความคิดของนางสับสน จิตใจว้าวุ่น พระสนมทรงเป็นอะไรไปเพคะ ทรงประชวรตรงไหนหรือเปล่าเพคะ เรานางกำนัลเห็นนางใจลอย จึงถามอย่างกังวล ไม่มีอะไร เวินตาก้มศีรษะเล็กน้อย เพื่อปิดบังใบหน้าอันขาวซีดของตน ฝ่าบาททรงอยู่ที่ตำหนักอย่างซินหรือไม่ ทูลพระสนม พวกหม่อมฉันไม่ทราบเพคะ ต้องไปสอบถามจากกงกงผู้ดูแลก่อน ถ้าเช่นนั้น พวกเจ้าก็ไปสอบถามมา หากพบฝ่าบาท ก็ทูลพระองค์ว่า ข้ามีเรื่องสำคัญจะกราบทูล ให้ฝ่าบาทเสด็จมาที่ตำหนักหย่าเซียนของข้า ก่อนงานเลี้ยงชมดอกไม้ของพระราชชนนีให้ได้ ในพริบตานั้นเอง นางตัดสินใจเด็ดขาด เพราะนี่คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายของนางแล้ว เหล่านางกำนัลรีบรับคำ และเมื่อพวกนางกำนัลจากไปแล้ว หวนตามองตามเงาร่างของพวกนาง เมื่อลอยอยู่อีกชั่วครู่ จึงกลับตำหนักของตน เห็นท่า ข้าคงจะถูกลิขิตไว้ให้เป็นพระสนมผู้ชั่วร้ายเสียแล้ว นางมองไปที่ดอกไม้ใบหญ้าในสวน ยิ้มจางๆ ในรอยยิ้มแฝงไว้ด้วยความขมขื่น อาจเพราะเรานางกำนัลทำงานดี หรืออาจเพราะเป็นความบังเอิญ ไม่นานนัก นางก็เห็นจักรพรรดิหนานโจวรีบเร่งเสด็จมา ใบหน้าอันเมตตาของชายชรา เจือแววกังวล ยังไม่ทันที่เหวินตาจะได้ถวายบังคม ก็ส่งเข้ามาดึงมือของนางไปพิจารณา เซียวเหลียน เจ้าเป็นอะไรหรือ พวกนางกำนัลบอกว่าเจ้าต้องการพบเรา ยังบอกว่าสีหน้าเจ้าไม่ค่อยสู้ดีนัก เจ้าไม่สบายใช่หรือไม่ เหวินตาไม่เอ่ยอะไรแม้แต่คำเดียว แต่คุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว หน้าผากก้มลงจรดพื้นไว้แน่น เสี่ยวเหลียน นี่เจ้าทำอะไรกัน จักรพรรดิหนานโจวรีบพยุงนางขึ้น นึกไม่ถึงว่านางกลับไม่ยอมขยับแม้แต่น้อย ยังคงคุกเข่านิ่งประหนึ่งก้อนหิน หม่อมฉันมีความลับอันใหญ่หลวงจะกราบทูลฝ่าบาทเพคะ ขอฝ่าบาททรงละเว้นโทษตายให้หม่อมฉันก่อน แล้วหม่อมฉันจึงจะกล้ากราบทูลตามตรง เหวินตากล่าว เสี่ยวเหลียน มีเรื่องอะไรก็พูดมาตามตรง เราจะไม่โทษเจ้าหรอก พระพักตร์แสดงความประหลาดพระทัย เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงความบริสุทธิ์ของพระสนมในวัง หม่อมฉันก็เพียงแต่คาดเดาเท่านั้น ไม่มีหลักฐานใดๆ ขอฝ่าบาททรงอภัยโทษที่หม่อมฉันระแวงไปเรื่อยด้วยเพคะ เสี่ยวเหลียน จักรพรรดิหนานโจวทรงร้อนรนกว่าเดิม ตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่ เจ้าพูดมาตามตรงเถอะ แล้วเราจะละเว้นโทษทั้งหมดให้ เจ้าอย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทำให้เรากังวลใจอีกเลย ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันจะขอกราบทูลตามตรงนะเพคะ นางเหลือบตาขึ้นไปจับจ้องจักรพรรดิหนานโจว ฝ่าบาท หวังว่าพระองค์ฟังแล้ว อย่าได้ทรงคิดว่าเป็นเพราะหม่อมฉันกำลังอิจฉาริษยา จบตอนที่ สิบสอง แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป